One, two, three.
ครับ
Four, five.
Six, seven.
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หลังจากบ่ถืกเลขก็ไปเซ็นกินเอา ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นเรียบร้อย แช่เพี้ย แช่เลือดไว้จักหน่อย เกลือหยิบใส่จักหน่อยครับ สูตรนี้ครับ นี่คือซกเล็ก ข้าวคั่วอาจสิลงหลายแน่ เพราะเอาความหอม ลงมาพี่ เห็นปะ โอ้ย มือกล้องไหมเนาะ เอาลงมาใส่พี่ เออ คนบ่อยากเบิ่งหน้ากูดอก คนอยากเบิ่งที่ซี้นพี่ เอาให้ตรงๆ ตรงหม้อ ตรงหม้อ
ตรง
ซิมก่อนครับพี่น้องครับ ขมครับ
เฮ้ย ไข่ที่นี่อย่างงงเลย
ได้แล้ว โอ้โห ขม ขม
นี่มันเตี้ยมันก็บ่จะยืน
สุดท้ายท้ายสุด ผัก นี่มันเป็นสูตรของมัน สิใส่พร้อมกันก็ บางคนก็ว่าใส่อันใดก็บ่สำคัญดอก มันบ่แม่น นี่คือหนึ่ง เฮาแช่เพี้ยไว้ <coughs> แช่เลือดจักหน่อย
ว่าง่ายก็ใส่ขี้ไว้โลด
หยิบเกลือใส่ ใส่ขี้งัว
ขี้คนบ่ใส่บ่
ขี้คนก็ใส่แหน่บางครั้ง
อ้าย น่ากินว่ะ
แช่เพี้ย แช่เลือด หยิบเกลือใส่ แช่เฮ็ดหยัง เพื่อว่าให้เนื้อมันแข็ง
เนี่ย เอามาพี่ไหม
เฮ็ดให้เนื้อมันแข็ง ให้มันกรอบนะครับ ใส่เครื่องปรุง ผงชูรส น้ำปลาเข้าไปล่ะ แช่ แล้วหอมนี่ ซอยมาใส่สุดท้าย เพราะว่ามันจะได้ความหอมแบบสุดยอดอลังการ ใส่บ่ถืกก็บ่หอมครับ
หอมหยัง
หอมลูกหอมเมียนี่ล่ะ
เคยหอมใช่ปะเจ้า
เฮ้ย เคยหอมจี มาเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดเวลากินฮอดเวลาแซ่บฮอดเวลานัว ฮอดเวลาผัวกับเมีย เข้าใกล้กัน ฮอดเวลาอันสำคัญมือสางกอ ฮอดเวลา มือต่อสิเข้าหั่ง ฮอดเวลา มือสิฟัง เมียจม ฮอดเวลา ยักษ์ มาแม่ ด่วน
มีของใส่บ่ล่ะ
บ่มีก็ต้องกินตัว FC เพิ่นก็สิอยากเห็น หาเพิ่นขึ้นฮอดที่ยักษ์ เฮ็ดจังได๋ นี่แหละครับบักซกเล็ก แซ่บตลอด แซ่บตลอดเวลา เดี๋ยวมาเก้าอี้มานั่ง เออ นั่ง
ได้เวลากินแล้ว
ต้มก็มีแต่ทิศ โอ้ ขมคักแท้วะ การกินเหง้าผักกะเดา ขนาดค่ำปานนี้ยังฮ้อนอยู่เนาะ โรคโควิดหมดไวก็ย้อนว่าอากาศมันร้อนประเทศไทย บ่ได้ตายแต่โควิดเด้ โคกระบือก็สิร้อนตายละ พวกนี้กำลังแกงเห็ดครับ แกงเห็ดชิตาเกะ
เป็นไงเสียง เผ็ดที่สุดในโลก กินได้บ่จ๊ะ ใส่พริก 8 กิโล หัวเนี่ย เผ็ดแล้วก็กินบ่ได้ ได้เผ็ดบัดนี้
ใส่เข้าไปโลด น้ำมีสวนบักพริก แม่นบ่ทิด
บักพริกเบิดตู้ มื้อนี้สิมาดู
กินจนหมดตู้
เผ็ดมากๆ
เด็กก็สิกินมาม่า
เปิดแต่ไวไฟก็พอแล้ว มันหลายอย่างเลย เนี่ยก็เปิดลงแบบนี้
โอ้ ขมเคี้ยวงอนลุ่มอุ้ม กินทิดกิน กินเข้าไป
คนสวย สวัสดีค่ะ ถ่ายรูป
คนเฮายามกินได้กินลงไป ยามกินบ่ได้อย่าไปกุ้มกันกิน
โอ้ โอ้ พ่อเป็นกระดูกขี้วิว
เอาเฮงขึ้นไปครับ
เฮง มาเอาสับ
อะไรนะ
ขึ้นไปอยู่บนห้องปิดประตูด้วย
แม่เผ็ด แม่จะต้องกินเงียบๆ ไม่อยากได้ยินเสียง
ขอบคุณครับ
จกตาดิ โอ้ย ฮ้อนโพด โอ้โห แซ่บ มีเห็ด มีเห็ดเผาะปัง แล้วก็หน่อไม้ ต้นหอม เห็ดเข็ม
เออ อย่าเป่าถอย ไปแล้ว
ข้าวสวยแรกของแรง ผู้ใดกินของดิบแข็งแรงด้วยจ้ะ ความต้านทานสูง
เมียดิบเนี่ย
แม่นเด้ อ๋อ เผ็ด
มาอีกแล้วแมงอันนี้
เผ็ด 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 เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเลยจ้ะ เผ็ด
กินยากฮ้อนๆ นี่ไปถ่ายละครจังได๋ ต้องพักผ่อนแน่แล้ว
หายปากกับฟ้าแรงเขาเปิดก่อน เริ่มมาจากแซ่บ ไว้ก่อน เอาพักก่อน เอาหนูจะนั่งเพิ่มก่อน